นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ หยอดไปก็จะเป็นลักษณะนี้ ช่องหยอดแบบนี้ แล้วก็หยอดไปอย่างนี้ พลาสติกมันหยอดง่ายอยู่ จะพามาดูไอ้ที่หยอดขวดน้ำพลาสติกของห้างของเก่านะ พวกขวดแก้วขวดพลาสติกนะ ที่ผมเก็บไว้นะ เก็บไว้ เราจะมาหยอดขวดกัน ก็เป็นเงินมานะ อันนี้ก็ดูพ่อใหญ่เขามาหยอดเป็นขวด ขวดแก้ว ขวดนี้ก็ได้ นี่นะ ที่ผมเก็บไว้ แล้วก็อันนี้คนบ้านเขาก็มาหยอดเหมือนกัน เป็นขวดนี่ นี่จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยเขาหยอดเข้าไปเป็นช่อง เห็นไหมอ่ะ ตาซิมซิม เห็นไหม เป็นหยอดเป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่องแบบนั้นนะ ทั้งขวดแก้ว ขวดพลาสติกก็ปนกัน ก็ประมาณนี้นะครับ เครื่องเขาก็จะคิดอยู่ คิดเป็นจำนวนออกมา ก็เป็นเงินนะ ดีมากๆเลย อันนี้ก็เป็นกล่องพลาสติกเขานะ ลักษณะนี้ ที่หยอดขวด นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ หยอดไปก็จะเป็นลักษณะนี้ ช่องหยอดแบบนี้ แล้วก็หยอดไปอย่างนี้ พลาสติกมันหยอดง่ายอยู่ นี่ thank you แค่นี้แหละครับ เหมือนกันแหละ ลองดูขวดแก้วหน่อยดิ ถ้ามันไม่เข้าก็กลับด้าน ไม่ได้